แจกบัตรฟรีบุกโลกล้านปีกันไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากไปเที่ยวแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ตาม Winggod Family มาเลย วันนี้ผมพากราฟิกและดีไซน์ครับ มาเที่ยวที่พัทยาไดโนเสาร์คิงดอมสวนไดโนเสาร์พัทยา ที่จะพาทุกคนย้อนบุกโลกล้านปี ประจนภัยกับอาณาจักรไดโนเสาร์เคลื่อนไหวเสมือนจริงครับ ที่นี่คือใหญ่ที่สุดและที่เดียวในพัทยาเลยนะ ไดโนเสาร์ทุกตัวที่นี่ครับมีรูปแบบขนาดสมจริงตามหลักวิทยาศาสตร์เลย ตลอดทางที่เราเดินพาลูกๆไปเที่ยวนะครับ จะได้ยินเสียงร้องคำราม ขยับขับเคลื่อนเสมือนจริงได้ทุกตัวนะ เด็กๆเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากกับไดโนเสาร์ยักษ์ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว จะพบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์อาร์เจนติโนซอรัสที่มีขนาดยาวกว่า สามสิบ เมตร และไดโนเสาร์อื่นๆอีกมากครับ ส่วนชื่อไดโนเสาร์ขอให้ เอ ไอ พากย์ให้นะ อาทิเช่น
ไทแรนโนซอรัสเร็ก ไทรเซราทอร์ สเตโกซอรัส พาราซอโรโลฟัส
และยังมีกิจกรรมให้เด็กๆครับได้สนุกอีกมากเลย เช่น Dino Walking ไดโนอุ้มลูก Dino Rider ไดโนสกูตเตอร์ ไดโนหมุน ไดโนรถไฟ และยังไม่หมดแค่นี้นะ ไหนจะโซนบ่อขุดฟอสซิลจำลองที่ขนาดใหญ่ที่สุดในไทยด้วย ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะมาให้อาหารสัตว์กันก่อนนะแบบนี้เลย และที่เป็นไฮไลท์เลยคือนั่งถ่ายรูปเท่ๆกับสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่กราฟิกชอบมาก ส่วนใครที่อยากได้บัตรฟรีแล้วบุกไปโลกล้านปีกันแบบนี้ เข้าไปที่หน้าเพจ Winggod Family แล้วทำตามกติกาได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winggod Family ด้วยนะ